สวัสดีครับผู้ชมนะครับผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายนะครับ การดูลายมือนะครับระบบเมทริกนะครับระบบเมทริกคืออะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างขั้นตอนยังไงนะครับแล้วก็สัญลักษณ์อะไรที่ระบบเมทริกใช้นะครับแล้วได้ประโยชน์อะไรจากการดูด้วยระบบเมทริกนะครับก็จะอธิบายนะครับให้เจ้าของ ผู้ที่ติดตามใหม่นะครับผู้ติดนะครับผู้ที่ติดตามใหม่หรือผู้ที่ติดตามเก่าเนี่ยนะครับว่าเราศาสตร์ของเราไม่มีอะไรที่จะมีการซับซ้อนอะไรมากมายนะครับก็แต่ว่าเราจะพึ่งพาของการอันดับแรกก็คือสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของการวัดมือนะครับเพราะเราต้องการวัดเพื่อหาจุดอายุปัจจุบันของเราดูนะครับ อันดับแรกนะครับที่ระบบเมทริกต้องใช้คือหนึ่งนะครับเรื่องของการวัดมือก่อนนะครับตรงนี้วัดเพื่อหาจุดอายุปัจจุบันของเรานะครับว่าอยู่ตรงไหนของมือเมื่อรู้แล้วนะครับในส่วนนี้เราต่อมาเราก็จะเป็นการทาหมึกเห็นไหมครับแบบนี้ทาเพื่อให้เห็นเส้นเล็กๆนะครับที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนั่นเองนะครับจะได้ชัดเจนนะครับต่อมาก็จะเป็นการกดลงที่กระดาษนะครับ แล้วต่อมานะครับทีนี้นะครับระบบเมทริกเนี่ยนะครับที่สำคัญที่ผมพูดอยู่แล้วนะครับบ่อยๆมากๆเลยก็คือเรื่องของ จุดอายุปัจจุบันก็คือวัดมือพิมพ์มือเนี่ยนะครับทีนี้แล้วทีนี้เราได้อะไรจากระบบเมทริกนะครับระบบเมทริกอะไรนะครับเนี่ยนะครับที่จะอธิบายนะครับตรงนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับตรงนี้จะอธิบายให้เข้าใจหน่อยนะครับสำหรับ ลายมือนะครับที่เราดูกันนะ โดยรวมนะครับระบบเมทริกนะครับจะมีสัญลักษณ์อยู่ไม่กี่สัญลักษณ์นะครับก็คือหนึ่งนะครับดูนะครับ ทีนี้ระบบเมทริกเราต้องการนะที่เราดูสัญลักษณ์ของเราจะมี เดี๋ยวขอขยายภาพนิดนึงนะครับ เครื่องหมายนะครับอันดับแรกนะครับดูนะครับ เครื่องหมายที่มันเป็นตั้งแบบนี้ เห็นไหมครับแบบนี้อยู่นอกจอเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับตรงนี้ เครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายตั้งแบบนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะ อ่าเห็นเห็นเห็น โอเคไม่ริมจอมากเกินไป ต่อมาก็คือเครื่องหมายตัดนะครับเครื่องหมายตัดก็คือแบบนี้นะครับไม่ว่าจะตัดตรงหรือตัดโก่งแบบนี้แบบนี้ก็ถือว่าตัดนะครับแบบนี้ถือว่าตัดนะครับนี่คือสัญลักษณ์ที่เราใช้ต่อมานะครับพระเอกของเราอยู่ที่ วีคว่ำดูนะครับเครื่องหมายที่มันเป็นคว่ำลงแบบนี้นะครับแบบนี้ถือว่าเสียใจเสียเงิน นะครับ หรือเครียดนะครับไม่สำเร็จนะครับถ้าเกิดในมือซ้ายในมือขวาก็แปลความหมายแตกต่างกันไปนะครับต่อมาก็จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้ก็คือ V หงายนะครับแบบนี้ ถือว่าเป็นรูปแบบของ V หงายนะครับแบบนี้นะครับนี่คือ สัญลักษณ์ที่เราใช้นะครับมีอยู่ สี่รูปแบบเห็นไหมครับแบบนี้คือเส้นตั้งเส้นตั้งบ่งบอกถึงเรื่องของการ ที่อายุของเรานะครับการดำรงชีพของเราช่วงนี้นะครับถ้ามีเส้นตั้งแบบนี้ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดไปเจอเส้นตัดแบบนี้ถือว่ามีทั้งสุขภาพการเงินความรักหรือความเสียใจทุกอย่างนะครับต่อมาก็เป็นเส้นตัดโก่งนะครับตัดโก่งแบบนี้ถือว่าค่อยๆเสียนะครับแบบนี้ต่อมาก็คือวีคว่ำวีคว่ำนี่ถือว่านะครับ ถือว่าเครียดแล้วครับแบบนี้อ่าถือว่าเครียดเลยนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นวีคว่ำฉะนั้นเครื่องหมายที่ไม่ดีก็คือหนึ่งตัดตรงตัดโกงวีคว่ำนะครับแบบนี้ถือว่า อ่าไม่ดีนะครับในรูปแบบของระบบเมทริกซ์นะครับฉะนั้น สำคัญก็คือทำยังไงเราจะรู้ว่าในลายมือของเรานะครับมี วี คว่ำ วี หงายดูยังไงนะครับดูนะครับทีนี้สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับอยู่ตรงนี้ อันดับแรกนะครับ นี่คือสัญลักษณ์มือ เห็นไหมครับผมจะขีดตัวนี้ขึ้นนะครับนี่คือเส้นวาสนานะครับ เนี่ยเส้นวาสนาเส้นที่พุ่งขึ้นมาหานิ้วกลางนี่แหละนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นเส้นวาสนานะครับตรงนี้ แบบนี้ถือว่าช่วงที่มันแตกขึ้นแบบนี้นะครับถือว่าเป็น วี หงายนะครับเป็น วี หงายแล้วอานิสงส์ของมันก็จะอยู่ประมาณต้นๆนี้นะครับเนี่ย วี หงายนะเป็น วี หงายคือช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่จะได้เงินนะครับหรือเกิดในมือซ้ายก็คือเป็นเส้นที่โชคดีนั่นเองต่อมานะครับตรงนี้ก็อยู่เหมือนกันก็คือเป็น วี หงายแสดงว่านะครับจุดนี้ของเขาในช่วงนี้ ใช้คำว่าช่วงนี้มี วี หงายสองตัวทีนี้มาดูนะครับว่า ในลายมือของเขาที่ผมขีดเมื่อกี้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ วี หงายสองตัวนะครับ แล้วทีนี้ระบบเมทริกซ์นะครับก็จะมากำหนดว่านะครับไม่ใช่ว่า วี หงายอยู่แบบนี้นะครับ จะเป็นโชคดีตลอดชีวิตไม่ใช่นะครับเขาจะโชคดีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นเห็นไหมครับตรงนี้นะ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นเพราะถ้าเกิดดูอีกนิดนึงนะครับลายมือนี้ก่อนที่จะหงาย เขาจะมีเครื่องหมายที่ใช้คำว่ามีเครื่องหมายที่ไม่ดีเช่นกันดูนะครับ นี่คือเป็นเครื่องหมายที่คว่ำนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับแต่ไอ้ตรงนิดเดียวนะครับของเราของเรานิดเดียวแค่นี้ก็ถือว่าหงายนะครับนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแบบนี้ก็หงายนะครับ ฉะนั้นจุดอายุนะครับจะดูบ่งบอกว่า หงายหรือคว่ำดีหรือไม่ดีนะครับอยู่ช่วงนั้นๆเท่านั้นนะครับฉะนั้น ชีวิตของคนเรามันก็ไม่ต่างอะไรกับคลื่นภูเขาดูนะครับทีนี้นะครับคลื่นภูเขาเป็นยังไงนะครับสมมติว่าคลื่นดีลงไม่ดีดีกี่ปีขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ตลอดเวลาเห็นไหมครับฉะนั้นดวงคนเราก็เลยบ่งบอกว่าไม่มีใครที่จะดีถาวรหรือ แย่แบบถาวรนั่นเองนะครับจะมีขึ้นขึ้นลงลงไอ้คนที่ดีนะครับใช้คำว่าคนที่ดีอยู่แล้วก็พยายามนะครับอย่า ตายใจนะครับใช้ว่าอย่าตายใจก็คือเพราะคนที่ดีอยู่แล้วมีโอกาสที่จะลงนั่นเองยกตัวอย่างถ้าเกิดมันสูงแบบนี้นะครับทีนี้มันจะลง เมื่อคนที่แย่อยู่แล้วเนี่ยครับอย่าอย่าเครียดเกินไปเพราะคุณลงแล้วมันต้องการขึ้นเห็นไหมครับแบบนี้มันจะสวนทางกันไปสวนทางกันมาฉะนั้นเราจะเห็นเยอะมากเลยสำหรับท่านบางทีบางท่านนะครับที่ทำงานแล้วทีนี้ เขาเรียกว่าได้ดิบได้ดีหรือเรื่องของการเงินอะไรไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยบางทีผู้ชายนะครับบางทีการงานดีนะครับพอดีก็เริ่มเที่ยวเริ่มมีผู้หญิงเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับพอมีเข้ามาผู้หญิงเข้ามาแฟนรู้กลายเป็นว่าเป็นช่วงดวงลงดวงลงนะครับก็ต้องมาทะเลาะกันเลิกกันอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นไปได้หมดนะครับฉะนั้นถ้าคนเราอยู่ในลักษณะของความปกติก็คืออยู่ในหลักของธรรมะก็คือธรรมชาติเนี่ยแหละครับก็คือเมื่อมันลงก็คือลงให้มันเป็นเกิดประโยชน์ถ้ามันลงแบบนี้ก็คือลงเพื่อมันได้ของนั่นเองนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้มาดู มือนี้นะครับที่เราพูดกันเมื่อกี้อ่าดูนะครับตรงนี้ ขออนุญาตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนที่มันเป็น Victory เนี่ยครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็น Victory สองตัวสีดำนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยสองตัวนี้นะครับสีดำนี้นะครับเนี่ย ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาโชคดี เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับแบบนี้เป็นช่วงที่เขาโชคดีมากๆเลยในช่วงนั้นแต่ทีเนี้ย ช่วงไหนล่ะนะครับทีนี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นทุกปีนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องหมายแบบนี้แล้วจะมีดีทั้งตลอดชีวิตไม่ใช่นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีเท่านั้นเองนะครับทีนี้การวัดด้วยระบบเมทริกนะครับของเราจะวัดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเห็นไหมครับตัวนี้หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ดูนะ เราจะวัดจากข้างล่างขึ้นมา จะวัดจากข้างล่างขึ้นมาจนมาถึงตรงนี้หนึ่งปีสองปีสามปีขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ ถึงจะรู้ว่านี่คืออายุเท่าไหร่เห็นไหมครับอย่างยกตัวอย่างลายมือนี้ก็จะประมาณอายุสักยี่สิบแปดเห็นไหมครับตรงนี้ประมาณสักยี่สิบแปดได้นะครับตรงนี้นะครับเขาจะมีเรื่องโชคดีเข้ามาแบบก้าวกระโดดนะครับทำไมถึงก้าวกระโดดเพราะอานิสงส์ของ Victory ตัวนี้เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองตัวก็คือหนึ่งเกิดในมือซ้ายด้วยนะครับตรงนี้นะครับเรื่องของการเงินด้วยเรื่องของการงานที่เขาทำแบบอิสระด้วยนะครับแบบนี้ถือว่ามือนี้ช่วงนั้นถ้าเกิดคุณไปทำงานในรูปแบบของงานอิสระถือว่าช่วงนั้นคุณจะได้ผลหรือได้กำไรนั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าไปดีได้นานไหมนะครับไม่นานเพราะมีเส้นตัดเห็นไหมครับอันนี้คือเครื่องหมายตัดแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะดูนะครับเครื่องหมายตัดแบบนี้ขวางแล้วนะครับแบบนี้ถือว่าตรงนั้นคุณจะมีปัญหาแล้วนะครับดีได้แค่ไม่เกินสามมิลลิเมตรก็คือไม่เกินสองปีกว่านั่นเองนะครับเพราะสเกลลายมือนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ก็เต็มที่ก็ไปได้แค่จากตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยว จากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ก็นับนะครับตรงนี้ลายมือนี้จริงๆนะครับถ้าเกิดแบด้วยมือเปล่าไม่เห็นนะครับตรงนี้ต้องพิมพ์มือเห็นไหมครับตรงนี้ เขามีเครื่องหมายตัดนะครับเส้นนี้นะครับเนี่ยตัดแค่นี้ก็ถือว่าตัดนะครับแบบนี้ถือว่ามีเรื่องเสียเงินเข้ามาแต่ตรงนี้เป็นเรื่องของความรักเข้ามาเห็นไหมครับตรงนี้ มีเรื่องของความรักเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ถือว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเสียเงินนะครับถือว่าเป็นเรื่องของมือซ้ายได้เสียเงินก็ได้เสียใจก็ได้นะครับทีนี้ก็คือเรื่องของตัวนี้อีกเช่นกันนะครับเรื่องของความรักที่เข้ามาตัดตัดในมือซ้ายเรื่องของความรัก มีทั้งเรื่องของคู่ครองมีทั้งเรื่องของพ่อมีทั้งเรื่องของแม่นะครับถือว่าตัดเรื่องของความรักในครอบครัวนั่นเองนะครับเห็นไหมครับนี่คือเครื่องหมายที่เราใช้เป็นลักษณะของการเส้นตัด วีคว่ำเห็นไหมครับ วีคว่ำก่อนหน้าที่เขาจะดีเนี่ยยกตัวอย่างอย่างยกตัวอย่างที่เรากะด้วยอายุสายตาเนี่ยประมาณยี่สิบแปดปีเนี่ยครับก่อนยี่สิบแปดลงมาประมาณสักมิลกว่าๆนี่ประมาณยี่สิบหกกว่าๆจะย่างยี่สิบเจ็ดแบบนี้ถือว่าเครียดนะครับแบบนี้ไม่เครียดก็ป่วยนะครับแบบนี้นะครับถือว่าไม่ดีได้ดีนะครับ เขาเรียกว่าดวงของคนเราก็เลยเหมือนกราฟชีวิตที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมครับดีเวลาคนเรามันดีนะครับดวงมันดีขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าจะเหลิงบางคนก็คือพอดีหน่อยก็คิดว่ามันจะดีอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือใช้หลักของการประมาทนั่นเองพอมีเงินมีอะไรก็ใช้จ่ายโดยที่ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะครับพอมันหมดมันก็วุบลงไปแบบนี้เลยนะครับพอวุบลงไปหมดนะพอหมดเป็นหนี้เป็นสินกลับมาตั้งตัวใหม่ขึ้นมาใหม่อ้าวใช้หนี้หมดอยู่บนหลังเขาอย่างนี้อีกอ่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่ถ้าเกิดคนเรานะครับรู้จักการจัดการ ชีวิตเรานะครับด้วย เขาเรียกว่าการสตินะครับหลักของพระพุทธเจ้าเราก็คือนะครับการไม่ขาดสติคือทำตัวเป็นธรรมชาตินะครับธรรมะคือธรรมชาตินะครับไม่ไปทำอะไรจนเกินไปนะครับก็คืออยู่ในขั้นมีศีลนะครับก็คืออยู่ในพอเหมาะเสียเงินก็คือเสียในรูปแบบของเป็นเงินที่ ไม่ได้เสียด้วยการพนันไม่ได้เสียด้วยการ ไปเสียเปล่าๆนะครับก็จะเป็นการที่ดีฉะนั้นเส้นพวกนี้ทุกอย่างนะครับเมื่อมันตัดแบบนี้นะครับใช้ว่าใช้คำว่าตัดทุกอย่างเมื่อมันตัดแล้วนะครับทีนี้ก็ สามารถที่จะ แก้ไขได้ด้วยการเสียนะครับฉะนั้นยกตัวอย่างลายมืออันเมื่อกี้นะครับอย่างยกตัวอย่างเส้นนี้นะครับในลายมือนี้บ่งบอกถึงเรื่องของ เส้นคู่ครองหรือเส้นความรักทำให้เสียใจนะครับแบบนี้ ถ้าเกิดเรามาแมทกันเนี่ยนะครับบางทีถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยเนี่ยครับตรงนี้จะถือว่าคู่ครองทำให้เสียใจทำให้เสียทรัพย์ก็ได้แต่บางทีบางท่านที่เจอมาที่สำนักงานนะครับบางทีเนี่ยครับคู่ครองวิ่งเข้ามาแบบเนี้ยกลายเป็นว่าช่วงนั้นคู่ครองอยากได้เงินไปซื้อของก็ได้แต่เรายังไม่มีเงินที่จะพอก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะมีกู้หนี้ยืมสินให้เป็นซื้อทรัพย์อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยกตัวอย่างอย่างบางทีนะครับแฟนเขาอยากได้คู่ ที่ดินที่เป็น เงินนะครับต้องซื้อแต่เงินไม่พอเนี่ยนะครับให้มันเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยไปตามโดยที่ไม่มีอะไรป้องกันเนี่ยกลายเป็นว่าเส้นนี้ไปมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันหรือมีมือที่สามเข้ามาเนี่ยฉะนั้นการจัดการมันจะจัดการได้ทุกเรื่องสำหรับเส้นตัดนะครับแต่ทีนี้ของเรานะครับที่เอามาดูที่สำนักงานเนี่ยเราจะเพิ่มไอ้จุดนี้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของวันเดือนปีนะครับตัวนี้จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับจากตรงไหนก็ตามนะครับรายเดือนปีเราจะใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับใส่ตัวเลขตรงนี้เข้าไปนะครับใส่ตัวเลขเข้าไปเอาสมมติจะเขียนแล้วครับตรงนี้เผื่อเผื่อไว้เลยนะครับใส่เลขหนึ่งเข้าไป ใส่เลขสองเข้าไปใส่เลขสามเข้าไป สี่ ห้าอย่างนี้นะครับหก นะเจ็ดแบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับถือว่าเป็นเลขแบบนี้ แล้วทีนี้อีกความหมายยกตัวอย่างเขียนไม่หมดแล้วครับแบบนี้เอาให้รู้นะครับถ้าเกิดเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเต็มแล้วเนี่ย ทีนี้ก็จะมาใส่ทักษะเครื่องหมายตัวนี้เข้าไปอีกนะครับใส่เครื่องหมายตัวอีกแล้วทีนี้ไอ้ปัญหาของลายมือเมื่อกี้เนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องราวเดียวกันก็คือเมื่อปัญหาในลายมือมีปัญหาเมื่อกี้ในลายมือบ่งบอกถึงเรื่องของ มีปัญหาเรื่องของคู่ครองหรือความรักนะทีนี้เราแยกไม่ออกแต่ตัวนี้จะแยกให้ออกเห็นไหมครับระหว่างคู่ครองคือปัตตนิเนี่ยครับกับพ่อกับแม่เนี่ยหรือแม้กระทั่งลูกเนี่ยนะครับฉะนั้นสิ่ง สามสี่ อย่างเนี่ยอยู่ที่ความรักของเรานะครับแบบนี้ใครจะเกิดปัญหาไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวขยายเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้อยู่ในรูปแบบของ ระบบเมทริกนะครับเต็มๆนะครับที่ที่มาที่สำนักงานนะครับ นี่คืออาจจะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับให้รู้ว่านะครับระบบเมทริกมีอะไรนะครับมีขั้นตอนไหนบ้างและมีประโยชน์ยังไงประโยชน์ก็คือนะครับการที่เรารู้เรื่องของอนาคตนะครับดูเพื่อให้เป็น เป็นเรื่องรู้ล่วงหน้าเป็นการวางแผนนะครับเพราะชื่อช่องก็คือลายมือคือแผนที่นะครับฉะนั้นไม่ได้ดูเพื่อเครียดนะครับสิ่งไหนที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างลายมือเนี้ยสมมติว่าจุดอายุอยู่ตรงเนี้ยนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับใต้ตรงเนี้ย ทีนี้เมื่อมันดวงดีมันโชคดีเนี่ยส่วนมากคนจะประมาทพอประมาทไปไม่เกินปีสองปีเอาทีนี้เจอปัญหาแล้วนะครับทีนี้มันก็เลยจะได้รู้ว่าอ๋อพอเราดวงดีนะครับอีกสามปีข้างหน้ามันจะเกิดปัญหาแล้วนะครับเราจะได้เตรียมตัวตรงนี้ไว้โดยไม่ต้องประมาทเกินไปนะครับจะวางแผนในตรงนี้ซิว่าจะทำอะไรนะครับเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงคือถ้าเกิดเรารู้แบบนี้นะครับมันก็จะง่ายนะครับสำหรับการวางแผนชีวิตนะครับเราจะไม่ ประมาท ที่สำคัญนะครับถ้ามาที่สำนักงานเนี่ยนะครับถ้าจะเห็นบ่อยๆก็คือ การดูนะครับที่ ลูกค้านะครับที่มาที่สำนักงานเนี่ยส่วนมากนะจะบอกลูกค้าทุกคนว่านะครับการดูลายมือของเรานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเรื่องของการดวงนะครับดวงเราบ่งบอกถึงเรื่องของอะไรได้บ้างแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือตัวเรานะครับเราจัดการเองนะครับสองอย่างจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เรื่องการดูลายมือเนี่ยนะก็คือไม่อยากให้เศร้านะครับดูแล้วอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ การดูของผมเนี่ยนะครับจะเน้นเรื่องของการเสียมากกว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นการเสียมากกว่าได้ทำทำไมถึงเน้นเรื่องของการเสียมากกว่าได้ถ้าเกิดคุณป้องกันจุดเสียได้ไอ้จุดที่ดีเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ จุดที่ดีมันได้อยู่แล้วก็เลยป้องกันจุดเสียก็คือจะพูดส่วนมากอย่าพูดในจุดเสีย ซะมากซะด้วยซ้ำไปนะครับว่าจุดนั้นจะเสียนะตรงนั้นจะเสียนะอายุเท่านั้นจะเสียนะคุณจะป้องกันให้ถูกนะนะครับเราคงจะเราจะไปแนวนี้นะครับส่วนไอ้ที่มันดีเนี่ยครับมันดีอยู่แล้วละครับทีนี้ดีไหนเมื่อมันเสียมากๆนะครับปีไหนที่คุณควรจะได้คุณก็ต้องทำให้มันถูกนะครับฉะนั้นเราใช้เหตุและผลนะครับใช้เหตุและผลก็คือนะครับก่อนจะรวยก่อนจะดีก่อนจะได้ทุกอย่างก็ต้องเกิดการกระทำนะครับเหตุดีผลดีก็คือคุณต้องเริ่มเมื่อบอกว่าอายุประมาณสามสิบหกปีคุณดีแน่ๆอย่างนี้นะครับแล้วอยู่ดีๆคุณไปนั่งรอสามสิบหกปีโดยไม่ทำอะไรนะครับยังไงก็ไม่ได้ละครับฉะนั้นเมื่อสามสิบหกบอกว่าดีเห็นไหมครับตอนนั้นอายุสามสิบหกบอกว่าดีสามสิบสี่เนี่ยยกตัวอย่างสมมติสามสิบหกอยู่ประมาณเนี่ยนะครับ เนี่ยบอกว่าสามสิบหกจะดีมากๆดีแบบก้าวกระโดดเลยอ่าจะบอกว่าอย่างนี้นะครับฉะนั้นสามสี่ สามห้าคุณต้องเตรียมตัวแล้วนะครับไม่ใช่ว่าสามหกไปนั่งรอสามหกถึงจะทำไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราจะเน้นเรื่องของการกระทำมากกว่านะครับเหตุดีผลดีก็คือสิ่งที่เหตุของคุณที่จะทำคืออะไรนะครับช่วงนั้นคุณจะทำอะไรบ้างนะครับฉะนั้นคำถามเหมือนที่อาจารย์พัชนีท่านพูดบ่อยๆก็คือเรื่องของการจะรวยคุณจะทำอะไรล่ะนะครับคำว่ารวยนิยามของคำว่ารวยเนี่ยนะครับผมจะไม่ค่อยไม่จะไม่ค่อยพูดถึงนะครับคำว่ารวยมันมีอยู่ได้หลายแบบนะครับความตั้งใจของเราบางทีบางคนเนี่ยต้องการเงินเป็น ร้อยล้านอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าต้อง แค่ทำธุรกิจแค่ได้กำไรวันละห้าหกร้อยอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับหรือประมาณธุรกิจได้เต็มที่ก็ผ่านวันละพันอย่างเงี้ยนะครับกำไรวันละพันเนี่ยแต่ต้องการร้อยล้านอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับฉะนั้นก็คือเหตุดีผลดีก็คือถ้าร้อยล้านก็ต้องมาเฉลี่ยที่ว่าร้อยล้านภายในคุณจะดีแบบก้าวกระโดดภายในไม่กี่ปีเนี่ยคุณต้องมีกำไรวันละเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับแต่เครื่องหมายแบบเครื่องหมายที่มันเป็นวิกตอรี่แบบนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายกากบาทไอ้กาแบบเนี้ยมันมีทุกคนนะครับแล้วแต่ว่าใครจะมีน้อยมีมากบางทีอาจจะไม่มีเลยบางคนไม่มีแต่ย้ำนะครับแล้วทำไมเขาถึงรวยเพราะที่ผมเจอมานะครับเจอเยอะมากก็คือบางทีลายมือเนี้ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราบางท่านเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยนะครับมีความสามารถนะครับเก่งมากเลยนะครับมีเจ้าของเป็นเจ้าของบริษัทแต่ทำไมเส้นลายมือไม่มีอะไรเลยเพราะสิ่งที่มันไปเกิดขึ้นมันไปเกิดอยู่กับแฟนเขานั่นเองนะครับเกิดในคู่ครองนั่นแหละนะครับบางทีเขาได้เงินมาเขาก็ให้แฟนหมดได้เงินมาก็ให้แฟนหมดได้เงินมาก็ให้แฟนหมดอย่างเงี้ยนะครับก็เลยกลายว่าตัวเขาง่ายๆสบายสบายเห็นไหมครับตัวเนี้ยนะครับฉะนั้นลายมือถ้าเกิดมีคู่ครองนะครับถ้าไม่เน้นเรื่องของการมาดูเรื่องของความรักนะถือว่าเรื่องของการทำมาหากินถ้ามาเป็นคู่ดูแพ็คคู่จะดีด้วยซ้ำนะครับจะได้รู้ว่าใครนะครับเป็นคนที่ควรเหมาะที่จะเก็บเงินใครเป็นคนที่เหมาะที่จะบริหารงานนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับการดูของเรา นะครับว่าถ้าเกิดแฟนดวงดียกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง แฟนนะครับทำงานรับเหมาก่อสร้างเห็นไหมครับตัวนี้แต่ลายมือแฟนไม่สวยเลย เห็นไหมครับไม่สวยเลยไปทำงานที่ไหนก็เจ๊งไปทำงานที่ไหนก็โดนเขาโกงเห็นไหมครับแต่บางทีบางท่านเนี่ยนะครับแฟนลายมือสวยมากนะครับแต่ทีเนี้ยแฟนไม่เป็นงานเห็นไหมครับทีนี้เราก็จะใช้หลักของคนที่ดวงดีนะครับเขาเรียกว่าเหมือนขงเบ้งเนี่ยนะครับที่ต้องการเป็นกุนซือเนี่ยนะครับวางแผนให้ก็คือเอาคนดวงดีนี่แหละนะครับนำหน้านะครับแต่คนที่มันฝีมือดีเนี่ยครับแต่ดวงไม่ดีจะเป็น background ก็คือคอยผลักนะครับเป็นแบบนี้เอาคนที่ดวงดีไปเซ็นสัญญาเป็นคนหางานนะครับฉะนั้นนะครับเราจะใช้หลักของ การทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ได้เงินมาคนดวงไม่ดีเนี่ยรับเหมาเงินมาคุณต้องให้ภรรยาคุณหมดนะเก็บไว้แบบนี้นะเราจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับก็จะได้ แล้วลายมือนะครับผัวกับเมียมันก็จะไปได้หมดนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของการดูด้วยระบบเมทริกซ์เป็นการวางแผนปีไหนดี จะดีนะครับเหตุจะดีเมื่อไหร่เห็นไหมครับตัวนี้เราจะมาคุยกันแนวนี้มากกว่านะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆบอกว่าปีนั้นจะดีแล้วคุณไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วอยู่ดีๆตรงนั้นมันจะกลายเป็นแค่สบายใจเฉยๆไม่ได้อะไรเลยนะครับ จะเป็นแนวลักษณะแบบนี้นะครับก็คงจบคลิปพิเศษนะครับประมาณนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับว่าการดูรูปแบบของระบบเมทริกซ์ของเรามีขั้นตอนใดได้อะไรนะครับจากการดูนะครับก็คงจบคลิปประมาณนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับหรือนะครับท่านผู้ชมที่ต้องการดูลายมือที่สำนักงานนะครับก็ มา ติดต่อได้เลยนะครับตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับที่มันวิ่งตัวหนังสืออยู่บนหน้าอกผมเนี่ยนะครับทั้งติดต่อทางไลน์นะครับจะจองคิวจองอะไรก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สอง สาม ทั้งรูปแบบของ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะครับง่ายๆนะครับก็จองคิวมานะครับสำคัญอย่ามาเลยนะครับถ้ามาเลยก็ไม่ได้ดูนะครับเพราะแต่ละวันคิวทั้งงานวิดีโอทั้งงานออนไลน์แล้วก็ทั้งงานที่มาเจอตัวที่สำนักงานนะครับเราจะมาแล้วมันจะอาจจะไม่ได้ดูหรืออาจจะรอนะครับบางทีบางท่านเนี่ยมาตั้งแต่เช้านะครับบางทีก็จะไปรอทีได้ดูบ่ายสามอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเกรงใจกันนะก็คือต้องการจองคิวก่อนล่วงหน้าจะดีนะครับจะได้รู้ว่าเออมันไปได้จะดูไหมเพราะของเรานะครับจะไม่เน้นให้ลูกค้ามานั่งรอนะครับไม่มานั่งรอกันนะครับไม่แบบนั้นนะครับก็คือจะเข้ามาทีละทีมนะครับสมมติว่าคุณมาสองคนเนี่ยงั้นก็มาสองคนนะครับไอ้ทีมที่ไม่รู้จักกันก็รอก่อนอยู่นอกก่อนหรือไปเที่ยวก่อนไปกินข้าวก่อนเพราะเรามีกฎอยู่ว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือดูสองคนนี่สอง สองชั่วโมงแน่ๆนะครับอาจารย์ทวีจะเป็นคนที่ดูลายมือนานนะครับจะเป็นใช้คำว่าหนึ่งชั่วโมงนี่มีแน่ๆแล้วครับที่ให้นะครับทั้งพิมพ์มือวัดมือพิมพ์มือไหนจะมาคุยบางทีบางท่านเนี่ยนะครับไม่สบายใจถ้าเกิดคิวสุดท้ายด้วยแล้วเนี่ยนะครับบางทีมาเจอเรื่องของความไม่สบายใจเรื่องของไอ้นั่นนี่ได้อยู่ยาวก็มีนะครับก็คุยกันยาวก็คือเราจะไม่ปล่อยให้ลูกค้าที่นะครับมีปัญหาแล้วก็กำลังเครียดกลับไปโดยไม่สบายใจนะครับจะเป็นแบบนี้นะในส่วนของนโยบายที่ทำนะครับก็จะเน้นเรื่องของหลักของธรรมะเป็นหลักนะครับฉะนั้นการที่ใช้คำว่า การดูมีการแก้สะเดาะเคราะห์ที่ต้องเสียเงินให้ผมทำให้อันนั้นไม่มีนะครับราคาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะครับไม่มีเรื่องของการเสียเงินเพิ่มไม่ว่าต้องไม่ใช่ว่าตั้งราคาไว้ที่เก้าสิบเก้าพอดูจบเสร็จพันฝ่า สองพัน นี้ไม่มีนะครับของเราราคาเท่าใดก็เท่านั้นนะครับไม่มีการเพิ่มเติมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ไปนะในส่วนของการดูลายมือในรูปแบบของระบบเมตริกก็จบประมาณนี้นะครับพูดยาวเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ